ครับลองล่างหกไอ้ลองล่างหกกรดูนะ ลองใส่ กองคอใส่ลายแขนไปบ้าง <laughs> โอเคครับ โอ้โหอยากเห็นงานเสร็จแล้วเดียว <laughs> ท้าวเวสสุวรรณหกกร <laughs> โอ้โห ท้าวเวสสุวรรณโนรา โอเคครับ พี่ชายเริ่มงานแล้วครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลุลีให้นั่งทำงานครับขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนนะครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ท้าวเวสสุวรรณขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ขอท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนนะครับขอขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ เอาละครับผมเอาท้าวเวสสุวรรณใส่เครื่องทรงโนราแล้วครับ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวมาดูกรดูแต่ละมือของท่านกันนะ <laughs> โอเคครับตอนนี้ยังไม่ทำเพราะว่าเดี๋ยวกระบองท้าวเวสสุวรรณต้องบังไง โอเคครับขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานครับ เรื่องเรียนติดต่อเรื่องเรียนติดต่อเรื่องงานโทรมานะครับ ดูข่าวไว้ <laughs> ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับ โอเคครับผมเสร็จ แขนข้างหนึ่งมือข้างหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวมา วาดท้าวเวสสุวรรณโนราถืออาวุธกัน <laughs> โอเคครับขอให้ท้าวเวสสุวรรณโนราคุ้มครองทุกคนนะครับขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีครับที่ให้นั่งวาดรูปครับ ติดต่อเรื่องเรียนติดต่อเรื่องงานโทรมานะครับ ขอบคุณพี่ชาย พ่อค้าแม่ค้าลพบุรีที่บอกว่าว่าไม่ไปงานวังเหรอ งานวังจัดแล้วเหรอครับเนี่ยงานวังลพบุรี <laughs> นี่เขาบอกว่าจัดแสงสีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเดินไปดูครับ เดี๋ยวเดินถามผอในวังคนทำคนในวังช่างศิลป์ <laughs> โอเคครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีขอท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันงานวังลพบุรี คุณโน้ตต้องเตรียมวาดอะไรไปสนุกด้วยนะเนี่ย <laughs> ว่าให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับขอบคุณวิทยาใหญ่ลพบุรีครับ วันนี้ผมขอพักแล้วละกันนะ <laughs> เหนื่อยนะวาดไปใช้ความคิดไปเพราะว่า ต้องเอายักษ์กับโนรามาผสมกัน <laughs> ตรงนี้เป็นของโนรานะกองคอ ที่แรกผมใส่ลายไม่มีลายเนื้อเลยเป็นลายแบบยักษ์เลยลายเสื้อแบบยักษ์เลย แต่ดูแล้วไม่ค่อยเข้ากับ เหมือนออกเทพซะมากกว่าก็เลยตัดลบออกแล้วก็ใส่แค่ข้อแขนข้อ ข้อแขนแทนนะข้อแขนข้อมือแทน <laughs> ใช้ความคิดตรงนี้ก็เชื่อมแล้วเชื่อมรัศมีให้เข้ากับชฎาเหมือนการใส่ชฎาจริง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพี่ชายส่งข้อมูลมาแล้ววางแผนพรุ่งนี้ซัดงานอย่างเดียวเลยไม่ต้องคิด ว่าพรุ่งนี้จะให้ช่วงบนเสร็จเลย จะเสร็จไหมเนี่ย <laughs> คิดไปไกลกัน <laughs> โอเคครับยังไงเจอกัน ที่ถนนคนเดิน สวนราชาในเมืองลพบุรีนะครับ <laughs> ไปดูงานวังด้วยข้อมูล ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนนะครับ สั่งเรื่องเอ้ยจะเรียน หรือสั่งงานโทรมานะครับคุณโน้ตลพบุรี ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ แป๊บนึงครับ ขอท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับขอพักแล้วรู้สึกตุตุปวดขี้ครับ <laughs> ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ